ทำความสะอาดต่อจัดไปฮะ เฮ้ย ทำอะไร โอเค พื้นที่สะอาด ต่อไปก็เคลียร์บ้านตัวเองด้วย อะไรวะเนี่ย อืม มีหนอนเนี่ยอะไร ชอบกระโดดตลอดเลยนะเนี่ย โอเค ไม่ต้องทำอะไรนะ อันเนี้ย โอเค ไม่มีนะ ไม่มีอะไร โอเค เรียบร้อย ส่ง quest ก่อน โอ้ย มี quest ระดับราชันด้วย แน่นอนผมมีสิครับฮัลโหล ของนี่ครบมือนะจ๊ะ เหลือกี่นาทีเอ่ย ยี่สิบเอ็ดนาที อันนี้ต้องการเหมือนข้าวสารเลย หนอนขายได้ไหม อืม ไม้ โอ้โห ไม้โคตรแพง โคตรโหดถ้าขายไม้ ตอนนี้ยังไม่จำเป็นต้องขายอะไรนะฮะ โอเค เก็บเกี่ยวกันดีกว่า อ้าว เหลือไว้ทำไมเนี่ย ไม่มีมะเขือใหญ่เลยนะเนี่ย ปลูกอะไรดี เราต้องปลูกอะไรอ่ะ ผมไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ ผมกดกระหล่ำไปก่อนแล้วกัน ไม่ใช่กระหล่ำเหรอ มันคืออะไรฮะ <laughs> ลองปลูกมันทุกอย่างเลยเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ทั้งห้าอย่างเลยอ่ะ ฮัลโหล ไม่รู้มันคืออะไรแหละ รับมา อืม ได้การ์ดมาด้วยนะฮะ อ่า รับมา โอเค ได้สิบดวงใจ อ่า โอเคนะฮะ ตรงนี้สร้างเสร็จแล้ว จัดมา เปิดแผนที่ สวัสดีลุง ทำอาหารเหรอ เวลเจ็ดเรียบร้อย ซื้อ เก้าสิบ โอ้ เก้าสิบกว่าบาท ซื้อ นี่ หยอกหยอกหยอก เก้าสิบกว่าบาทก็แพงไป แต่มันก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่หรอกนะ <laughs> เฮ้ย นี่ ข้าวสาร โอเค เดี๋ยวค่อยมาสร้างใหม่ อืม ผมนั่งทำอาหารอยู่ แรงสปีดได้ด้วยเพิ่งรู้ อุ้ย หลายอย่างนะฮะ โอเค ไปเก็บ ผล กอบเกลียวก่อนนะฮะ กบโกยดิ เออ กบเกลียวอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย แตงโมเหรอ ผมมีของฟรีอยู่นี่ว่ะ มันเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะ ของ แจกนะฮะ เป็นผลเมล็ด ยังไงตอนนี้เราก็มีมันฝรั่งอยู่เจ็ดซองนะ เพราะงั้นปลูกมันฝรั่งไปก่อน ซื้อได้ไหม พันสองอ่ะ ง่ายนิดเดียว ก็ ก็คนมันรวยอ่ะนะ อืม <laughs> ฉันกล้าพูด เอ้ย ของครบว่าทุกคน <laughs> ของครบเฉย ห้านาทีจัดมา ทำอะไรไม่ได้ ค่อยทำ นะ เก็บก่อน เคลียร์พื้นที่ไปพลางๆนะฮะ ขุดไม่ได้อะ ต้องใช้ตอไม้เวลหนึ่ง ใช่เปล่า พูดไม่ถูกเหมือนกัน น่าจะใช้ ขวานที่ อึกถึก เป็นยังไงวะอึกถึกเนี่ย โอ้โห อันนี้ใช้ จอบ เพราะว่าอะไรก็ว่าไปนะ อืม ขุดไป กระโดดอีก อื้อหือ เรารออาหารทำเสร็จด้วยนะฮะ เรานั่งทำอาหารไว้อยู่นะฮะ เอาไปส่ง quest ด้วย อ่า ตอนนี้ก็ทำได้แค่ถอนหญ้าอะ ตรงนี้มีท่าเรือ เรายังไม่ได้ไปสำรวจเมืองนี้อย่างจริงจังเลยนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปสำรวจนะฮะ ตอนนี้อาจจะเข้าสู่ช่วง part สองแล้วนะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าบางทีคลิปมันก็ตัดนะฮะ มันมันตัดเองโดยอัตโนมัตินะฮะ ถ้าอยู่ช่วงที่อ่า part สองแล้วก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อืม ขุดปลายนะฮะ เหลือ คนมันรวยนะ เข้าใจเปล่าทุกคน โอเค เหลือแต่ต่อไม้ละ นี่กี่บาทเลย สองพันห้า โอเค เดี๋ยวค่อยซื้อ นะ นี่อะไรเนี่ย เข้าผิดร้านขอโทษลง เอ๊ะ ถูกแล้วหรือเปล่าวะ เออ ไม่ถูก เหลืออยู่หนึ่งนาทีนะฮะ เราไปออกผจญภัยก่อน อ๋อ นี่มันฝรั่งได้แล้วนี่หว่า อ๋อกะหล่ำปียังไม่ได้นะฮะ โอเค จัดไปมันฝรั่งหมดเกลี้ยงเลยนะฮะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ อืม อันนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย <laughs> เวลสิบสองปลดล็อกได้ โอเค ตรงนี้ข้างบนนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ เป็นที่ที่เราจากมานะฮะ เราสามารถไปเที่ยวที่เมืองอื่นได้นะฮะ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ หินสูงนะฮะ โอ้ จัดมา เฮ้ย สวัสดี โอ้โห ราคาอย่างสูง มีแหจับปลาด้วย อือหือ ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาซื้อนะจ๊ะ เดี๋ยวรอตังก่อนพวก ผมอยากรู้ว่าที่อัพพวกของเนี่ย อัพที่ไหน นี่คืออะไรอ่ะ เวลยี่สิบถึงฉันขึ้นไปนั่งได้นะ ลองเดินออกสำรวจหน่อย โอ้ยเขาถ้ำเขาถ้ำก็มันอยู่ตรงนี้ อ่ะ กระโดดไปเลยแล้วกัน อ่า เพื่ออะไร เฮ้ย ผมเดินบนอากาศทุกคน ยังไง โคตรเฟี้ยวไหมล่ะทุกคน ผมเดินบนอากาศได้อ่ะ เออ แล้วผมก็ออกไปไม่ได้ ออก ออกไปได้แล้ว ตรงนี้คือ อ๋อ ที่มาเมื่อกี้ โอเค เหมือนว่า ห้านาทีเมื่อกี้เสร็จแล้วนะฮะ แต่ค่อยไปดู ตรงนี้คือกังหันลม โอเค เฮ้ย สวยระยิบระยับ บ่อศักดิ์สิทธิ์ โดดไปไม่ได้ บ่อ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ มีเนื้อด้วย อือหือ มีบ้านคนนะฮะ ขึ้นไปดูหน่อย ขึ้นมาชั้นสอง โดดไปไม่ได้ อือหือ เจ้ย เกือบตก มันจะไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะฮะ โดดไปข้างล่างไม่ได้เลย หาทางลัดหน่อย ตุ๋ม โอเค เรียบร้อย มาพวก บ้านเปล่า บ้านเราใช่ไหม ในที่สุดก็ได้บ้านแล้วนะฮะ ชุดหายหมดเลยนะ อืม โอเค นี่คือวิวจากมุมบ้านเรานะฮะ วิวจากไหนวะเนี่ย ออกมา ตอนนี้คือผมปวดหัวมากเลยนะฮะ โอเค ไปเก็บเกี่ยวผลไม้กัน ฮะ ผลไม้ พูดได้ไงวะ เออ จัดมา เก็บเกี่ยวกัน เฮ้ยพลังงานตอนนี้คือเหลือน้อยมากเลยนะฮะ ของฟรีตอนนี้คือ <laughs> เอานี่แล้วกันนะมะเขือม่วงฟรีอยู่ ฟรีอยู่สี่ชิ้นนะฮะ ฟรีหนึ่งชิ้น อ่า อ๋อ เราไม่มีตังค์ เอ่อ อ่ะ ปลูกไปอันหนึ่งอะโอเค อันเดียวก็อันเดียว ขายหน่อย ยังไม่ทันขายเลย แปดร้อยกว่าบาทจัดมา เงินมันตอนไหนเนี่ย อีกนานก่อนจะมา ขอปลูก มายัง อืม ขายไม้หน่อย อืม ราคาน่าจะสูง ตอนนี้มีคนกำลังรับซื้ออยู่นะฮะ ตังก็จะ ทยอยขึ้นมาเพิ่มเรื่อยๆนะ โอเค สร้างอะไรบ้าง นี่คืออะไรพันห้าเดี๋ยวค่อยมาซื้อ กระเป๋า อาหาร อาหารได้แล้วนะ โอเค หนึ่งชิ้น สร้างอีกหนึ่งชิ้นครับ ขอกินหน่อย อาหารอยู่ไหน อยู่นี่เอง โอเค กินข้าวๆนะฮะ มี quest ให้ทำอีกนะฮะ หา quest ทำเรื่อยๆนะฮะ อ่ะตอนนี้เงินเข้าแล้วนี่หว่า เดี๋ยวไปซื้อของหน่อย ผมกดอะไรไป นี่ อ๋อ โอเค โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมให้อภัยฮะ เดี๋ยวอีกเจ็ดนาทีก็จะปิดคลิปละ เพราะว่า ผม <laughs> ผมยังไม่รู้เลยเกมนี้ได้ทำอะไร อุ้ย เฮ้ย เหมือนได้ฝักบัวรดน้ำ เฮ้ย ได้ฝักบัวรดน้ำมาทุกคน อืม ใช้ทำแบบนี้เอง รดน้ำ เฮ้ย ลดเวลาได้ด้วย โอ้โห คือแบบลด ลดเวลาใน การขยายพันธุ์ <laughs> ไม่ใช่ อืม ใส่ได้เท่าไหร่วะเนี่ย มันลดเวลาใน การปลูกนะฮะ อันนี้ตังมีอยู่พันสองนะ จัดมา ปลูกกันนี่แหละ สามสิบนาที เอ้า เจริญ ปลูกนี้ด้วย อืม ราคาเท่าไหร่วะ สี่แปลง สามร้อยหกสิบ โอ้โห อย่างโหด สามสิบนาที ลดไป สี่นาที โอ้โห โหดเกิน ฝักบัวรดน้ำเรา เออ ทำไมไม่ลดแบบนี้ไปเลยวะ เออ ทีเดียว โอ้โห อย่างโหด อ๋อ ใช้เวลาสองชั่วโมงอีกกว่าจะเต็มนะฮะ จัดมา ปลูกไป รวยฮะ ปลูกไป ผมรวยเข้าใจเปล่า สองร้อยบาทผมรวยฮะ ตรงนี้คือให้ทำอะไร อ๋อ เป็น quest อันนี้นะฮะ ยังไม่เสร็จเลย มีสองร้อย อ่า ไหนๆก็มีอยู่สองร้อยฮะ กดผิด <laughs> จะซื้อของ เอ้ย ผมจะขายของ เดี๋ยวมาคุย ขายหญ้าได้ไหม ตอนนี้ต้องการเงินนะฮะ รถโคตรดังเลยขออภัยทุกคนด้วยนะ โอเค ขายของสำเร็จ อ่ะไปไหนเนี่ย ฮะ เคยคุยกับคนนี้ด้วยเหรอ ใครเนี่ย เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าบอกนะ จะบอกนะ ว่าจะได้ไปตกปลา ไม่ได้นี่หว่า อุตส่าห์ดีใจ เฮ้ย ได้ด้วย โอ้โห ได้ไปตกปลาแล้ว โอ้โห เป็นอะไรที่จบ part ได้อย่างถาวรกันเลยนะฮะทีเดียว อันหนึ่งนะฮะ ไงวะ ยังไงวะ ไม่รู้ กดยังไง ดึงมา เออ ได้เนื้อปลากับปลามาหนึ่งตัวนะฮะ หนึ่งกิโล บอกเลยเพลินวันเนี้ย ปลามาแล้ว แต่ใช้ stamina สูงมาก สูงเอ้ยเลย กดยังไงวะ กดยัง เมื่อกี้ไม่ได้เป็นแบบนี้ดีว่ะ กดยังไงวะ อ๋อ กดให้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ อืม ได้มาแล้ว อืม ปลาหลากสีฮะ ตัวนี้ ยี่สิบขีดนะฮะ ตกปลากันเพลินวันนี้ อะไรวะ เปอร์เซ็นต์ไม่ขึ้นเลย เปอร์เซ็นต์ไม่ขึ้นเลยฮะ โอ้ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ยังจับไม่ขึ้น มาขอลองของดีหน่อย สีเขียวน่าจะของดีนะฮะ ปลารวดเร็วด้วย อืม เออ ปลาอะไร อืม สองตัวหรือเลเวลสองวะเนี่ย มา อีกแค่ตัวค่อยปิดคลิปฮะทุกคน กำลังใจขอหน่อย อืม ปลา ลืมกด อ้าว ยังไงฮะ เหลือเบ็ดอยู่สาม สาม เออ กดผิด เออ เรียบร้อย ได้ตัวหนึ่ง เฮ้ย ปลา อื้อหือ ขอตัวสุดท้ายฮะ มันต้องดีกว่านี้ สามดาวเลยเหรอ มา ขอปลาตัวที่ดีที่สุดฮะ กินเบื่อ เอ้ย กินเหยื่อดิ หนึ่ง เฮ้ย กดไม่ติดว่ะ หนึ่ง อืม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์น่ะ ไม่ติด มันกดยังไงวะ รอบก่อนมันติด รอบนี้ไม่ติดขึ้นมา เอายังไง อืม ปลาก็เยอะมาแล้ว อืม หนึ่ง จัดไป หนึ่งติด สอง ติดไปฮะ รอบต่อไปรอบที่สามต้องติด ติดแล้ว โอ้โห สุดยอดนาทีนี้ ได้ปลาอีกตัวหนึ่งนะฮะ ขอตัวสุดท้ายนะ สุดท้ายก็ไม่จบคลิปอยู่ดีนะฮะ ขอให้ได้ปลาเทพๆสักตัวหนึ่งนะฮะ ปลากินเบื่อไอ้ปลากินเบื่อ ปลากินเหยื่อแล้วนะฮะทุกคนโอ้โหรอบต่อไปนี้ ตีตัดสูงมากเลยนะฮะ รอบสุดท้ายจะเอายังไงฮะต้องติดต้องต้องติดติดแล้วนะครับปลาขึ้นมาแล้วหนึ่งตัวโอ้โห มานะฮะต่อไปนะ ตกปลาอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ นี่น่าจะเป็น part ที่สองคลิปนี้นะฮะโอ้ยรอบนี้ไม่ติดนะฮะเอายังไงเอายังไงฮะเอายังไงดีเอายังรอบสุดท้ายนะฮะจะติดไม่ติดนะฮะ เอ้ยติดร้อยเปอร์เซ็นต์นะปลาขึ้นมาแล้วนะ ในตัวนี้สามดาวเช่นกันนะฮะเหลืออีกสี่คันเบ็ดนะจัดมา ว่าทุกท่านต้องช่วงชอบช่วงนี้แน่เลยเอาปลาติดเบ็ดแล้วนะฮะมาอยู่ในช่วง แบบ ชักปลาขึ้นนะฮะเขาเรียกอะไร เรียกไม่ถูกไม่เคยตกปลาในชีวิตจริง โอ้โหสามดาวนี่มันรัวๆกันเลยนะฮะเหลืออีกสามขั้นเบ็ดฮะดูกันว่าเราจะได้ปลาอะไรมาบ้างนะฮะ ทุกคนนะฮะท่านผู้ชมแฟนๆเกมนี้จับตาจับตูดมองนะไปแล้วเต็ปแรกไม่โดนนะโหพลาดไปนะฮะงวดนี้อือเหลืออีกสองเต็ปนะเอายังไงฮะนาทีนี้กดติดนะฮะรอบสุดท้ายยังไงจะพลาดหรือไม่พลาดไม่พลาดนะขึ้นมาแล้วนะฮะโอ้โห ปลาสองดาวสีทองนะฮะแหมสุดยอดไปเลยฮะเจ็ดขีด เหลือเหยื่ออยู่เหยื่ออยู่สองกล่องนะฮะ อาจจะน่ารำคาญช่วงนี้นิดนึงนะฮะมันกับการพากย์เลยก็มาช่วง step แรกติดไปแล้ว step ที่สองติดนะรอบสุดท้าย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นร้อยหรือเปล่ามัดดุดีได้แล้วนะชักขึ้นมาโอ้ชักขึ้นมา ขออภัยกับทุกท่านทุกคำหยาบนะฮะขออภัยทุกท่านเลยจริงๆนะ รอบสุดท้ายแล้วนะฮะก่อนจะปิดคลิปนี้ให้ทุกท่าน เป็นกำลังใจเชียร์เราด้วยนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเราเจอใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายนี่ได้ปลาไอ้ปลาไหลว่ะสุดยอดปลาไหลหรือเปล่าวะ บ๊ายบายครับผมแล้วเจอกัน